ไฮนะโซลูกนัดเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำคัญเลยถ้าตาเขาบอดแล้วถ้าเกิดจากการกระทำของตำรวจโอ้โหได้เรื่องใหญ่ครับดังไปทั่วโลกครับเรื่องต่อมามีคนถามเกี่ยวกับเรื่องลูกนัดตาบอดจริงหรือไม่จะฟ้องได้ไหมนะครับเอาเรื่องก่อนเรื่องแรกก่อนนะครับเราพูดกันในแง่กฎหมายหนึ่งตาบอดจริงหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ชัดเจนนะหมอยังไม่ได้ออกมายืนยันว่าตาบอดถาวรนะเพราะนั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษา นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ไม่มั่นใจว่าบอดหรือไม่นะนะครับก็ยังไม่ยุตินะครแต่ก็มีเสียงเสียงเสียงตาบอดนะครับนะก็ถ้าตาบอดก็ถือว่าทุบทลภาพก็ถือว่า,าบาดเจ็บสาหัสขั้นตอนที่2องคำถามต่อมาว่าใครทําให้ตาเขาบอดใครเป็นคนยิงนะแก๊สน้ําตาหรือไม่นะบางคนบอกโดนหนังสติก๊กบางคนบอกแก๊สน้ําตาเพราะฉะนั้น ก็ต้องไปพิสูจน์ว่ามันเกิดจากการยิงของตำรวจคอฝอหรือไม่นะครับก็ต้องไปสู้คนต่อไปนะแต่ในหลายคนก็มองว่ามันเกิดจากตำรวจบางคนก็บอกว่าหนังสติก๊กลูกแก้วก็สู้คนต่อไปนะใครเป็นคนยิงไปยังตาของนะลูกนัดน,นะคนนั้นก็ต้องรับผิดนะอาจจะเป็นเจ พยายามฆ่าทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะครับหรือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับตรายสาหัสก็แล้วแต่ข้อเท็จจริงนะถ้าเจตนาทำร้ายนะนะก็โทษอย่างหนึ่งก็จำคุกไม่เกิน10ปีเจตนาฆ่าก็นะก็สใน3านะครับสใน3ก็อาจจะตลอดชีวิตหรือ,อ,อต่ำกว่า7ปีนะครับก,ก็ว่ากันไป นะอาจจะ10ปีถึงตลอดชีวิตอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าแต่ถ้าประมาทนะโทษก็เบากันไปก็ต้องดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะอันนี้ให้ความรู้ทางกฎหมายนะแล้วก็ใครเป็นคนยิงใครเป็นคนสั่งการนะคนยิงคนสั่งการก็ต้องรับผิดคนยิงก็ต้องรับผิดนะในฐานะผู้ลงมือกระทำความผิดนี่ภาษากฎหมายส่วนคนที่ร่วมกระทำความผิด อาจจะเป็นตัวการร่วมนะอันนี้ก็เรียกว่าตัวการร่วมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา83นะครับอันนี้ให้ความรู้ทางกฎหมายนะคือเราไม่ได้ยิงแต่เราไปร่วมในการปราบเจลาชนนะเพื่อนเรายิงเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะมาด้วยกันไปด้วยกันเรียกว่าตัวการร่วมนะสมคบคิดกันมาแล้วเสร็จแล้วก็เพื่อนเรายิงนะครับนะเราไม่ได้ยิงเราอยู่ด้วยเราก็ ถือเป็นตัวการร่วมมาตรา83นะเพื่อนยิงเราต้องรับผลกรรมด้วยต้องรับในผลของการกระทําของเพื่อนเรานะครับเรียกว่าตัวการร่วมนะฮะนะฮะเหมือนกับคุณป้าอะไรเป้าเป้าอะไรเป้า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 ไม่มีอาวุธแต่คนที่ไปชุมนุมกับป้าเป้า,ปา,ปามีอาวุธป้าเป้าก็โดนไปข้อหาร่วมกันทําร้ายเจ้าพนักงานโดยมีอาวุธอะไรทํานองเนี้ยนะครับนะบางคนก็เรียกว่าเหมาเข็ม ก็แล้วแต่นะเหมาเข่งก็หมายถึงว่าเขาไม่ได้ร่วมกันกระทําความผิดไม่ใช่ตัวการร่วงแต่พนักง,งานสอบสวนไปเหมาเข่งนะเพราะฉะนั้นข้อต่อสู้ของผู้ต้องหานะั้นมันเป็นไปได้หมดนะจะเหมาเข่งก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่ผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้จะโกหกตอแหลอะไรก็ได้นะครับนะเออนะอย่างคดีบ้านกกกอกผู้ต้องหาบอกว่าผมไม่ได้ทาผมไม่ได้ทาอันนี้ครับมันก็เรื่องของเขา ก็เป็นหน้าที่ตํารวจจะต้องหาพยานหลักฐานมายืนยันว่าเขาเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ตายในยกตัวอย่างหรือคดีทอยๆก็เป็นหน้าที่ของตารวจต้องไปหาหลักฐานมาว่าทอยๆเจตนาฆ่าน้องพิมผู้ใดกล่าวหาผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นมีหน้าที่นําสืบนะนะน,นะครับกฎหมายอาญานะครับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา174วรรคแรกโจทย์มีหน้าที่นําสืบเสมอว่าจําเลยกระทาความผิดทางอาญา โจดสืบแล้วรับฟังไม่ได้ก็ยกฟ้องเลยไม่ต้องไปสนใจคําโกหกตอแหลอะไรของจำเลยหรือผู้ต้องหาจบเลยนะครับนะกล่าวหาใครต้องนําสืบให้ได้นะครับวันนี้การสอนกฎหมายนะครับให้ความรู้ทางกฎหมายกันยามค่ำคืนพรุ่งนี้ก็ดูันต่อไปนะกรณีไฮโซลูกนัดนังใครเป็นคนยิงเขานะครับนะแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องเป็นจำเลยในคดีแพ่งซึ่งอาจจะฟ้องต่อศาลแพ่งหรือศาลปกครองก็ได้เขาเรียกว่าเป็นต้นสังกัดหน่วยงานของรัฐก็อาจจะถูกฟ้องว่านะเจ้าหน้าที่นะคือตำรวจนะครับปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้โจทย์ได้รับความเสียหายจากดวงตาดวงตาบอดเลยว่าไปห,หน่วยงานของรัฐ ต้องถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายอนะันนี้ก็ว่ากันไปครับคือตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะบอกว่าใครถูกหรือผิดไม่มีใครตอบได้ก็ต้องไปต่อสู้กันรวบรวมพยานหลักฐานไปนะครับนะนะครับก็ใครจะแพ้ชนะก็แล้วแต่ศาลก็อย่างที่ผมกลาบเรียนว่ารายการทนายขายทุกเป็นรายการกฎหมายเป็นรายการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ศาลจะมาตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะครับเข้าใจนะครับ เนะครับนะเป็นรายการตรงไปตรงมาที่ให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนจะได้ความรู้ทางกฎหมายแบบตรงไปตรงมา,งงมาก็ก็ไปว่ากันไป <c oughs> <c oughs> นะครับเออนะครับนะก็ดูกันต่อไปนะกรณีของลูกนัดนะไฮโซลูกนัดเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำคัญเลยถ้าตาเขาบอดแล้วถ้าเกิดจากการกระทำของตำรวจโอ้โหด้เรื่องใหญ่ครับดังไปทั่วโลกครับการควบคุมการชุมนุม และการสลายการชมรุมนุมมันมีสองคำตามกฎหมายควบคุมคือดูแลให้มันสงบเรียกว่าควบคุมสลายคือให้เขาหยุดการชมรุมนุมให้กลับบ้านเรียกว่าสลายมีควบคุมกับสลายภาษากฎหมายอยู่สองคำนะครับตามคําสั่งของตารวจเนี่ยนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติี่ยบอกต้องหลีกเลี่ยงการใช้กําลัง ถ้าใช้ต้องใช้เท่าที่จําเป็นและไม่เกินสมควรแก่เหตุเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยไปยิงลูกกตาเขาเนี่ยตั้งใจหรือเปล่าสมควรไหมเกินสมควรแก่เหตุหรือไม่นะครับตํารวจต้องอธิบายอธิบายได้ก็หลุดอธิบายไม่ได้ก็คุกนะครับเพราะฉะนั้นตํารวจที่ไปปราบปรามนะครับไปควบคุมและไปสลายการชุมนุมนั้นก็เสี่ยงคุกตารางทั้งแพ่งทั้งอาญาและวินยัยก็ว่ากันไป ส่วนตารวจชั้นผู้ใหญ่นะก็มีอ,อนออกคําสั่งมาแล้วว่าให้ผู้ตายมันคัญชานั้นปฏิบัติหน้าที่โดยคํานึงถึงคําสั่งของศาลแพ่งคือใช้ความระมัดระวังในการควบคุมและสลายการชุมนุมเรียกเลี่ยงการใช้อาวุธกดการใช้กําลังนั้นก็ให้หลีกเรี่ยงให้คํานึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนะครับนะไม่ใช่คํานึงถึงความปลอดภัยของตํารวจคํานึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก นะครับพี่น้องประชาชนครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไ like, ลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะนะครับเยอะๆนะเป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมายเป็นความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยนะครับเป็นเรื่องการเมืองแต่เราพูดกลางๆนะเฟซบุ๊กเราจะได้แบบดูแล้วมีคุณค่านะไม่ใช่แบบทิ่มตำแทงอะไรสุดโตงอะไรไม่ต้องสุดโตงมีเยอะแยะเพจ นะครับคนที่ไฟ้สดแบบสุดตรงด้านการเมืองไม่ว่าเชียร์รัฐบาลแบบสุดตรงด่ารัฐบาลแบบสุดตรงมัเยอะแยะเพจเราขอเอาไว้เอาให้ความรู้แบบกลางๆแต่ตอบคําถามทุกคําถาม <S 1> <S 1> <ๆ>นะครับเอ,อ่อนะครับนะครับเนะีนะ่ยนะมีคนบอกอะไรประชาชนถูกยิงนะฮะก็ว่ากันไปยิงยิงหรือไม่ยิงเราไม่ทราบนะถูกยิงก็ต้องดูกระสุนจริงกระสุนยางนะพุตาลายัย มันเยอะแยะไปหมดตะกี้ผมดูนะ,ะมีทั้งจุดพลุมีทั้งลูกแก้วหนังสติกกระสุนยางอะไรแต่อะไรมันเยอะแยะนะ,นะการเกิดเหตุได้เกิดหเดหตุในเวลากลางคืนยิงตอนนี้เป็นไงสามทุ่มไปแล้วเคอร์ฟิวแล้วตอนนี้เราก็เริ่มยุ่งแล้ว <c oughs> นะครับใครฝ่าฝืนคร์ฟิวก็โทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน4ี่หมบาทตามข้อกำหนดของพลเอกประยุทธ์ก็ว่ากันไป ติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนครับเราคุยกันแบบสบายๆให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนนะเรื่องไฮโซลูกนัดเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากและเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าไฮโซลูกนัดนั้นตาบอดนะครับจะเป็นเรื่องใหญ่ผมบอกเลยเรื่องใหญ่แล้วมันจะเป็นประเด็นไปถึงต่างประเทศไปถึง UN ไปถึงเป็นประเด็นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่จะเกิดขึ้น ในเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไฮโซลูกนัดหรือที่เรียกว่าสลิมกับใจเนี่ยเกิดตาบอดขึ้นมานี่โอ้โหฝ่ายค้านต้องหยิบยกเป็นประเด็นแล้วไปเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจว่ามีการใช้กำลังทำร้ายประชาชนมีการพยายามฆ่าประชาชนอะไรต่างๆก็ก็เป็นแนวของฝ่ายค้านนะเขาต้องเล่นงานแน่นอนเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มันอ่อนไหว ต่อความรู้สึกของประชาชนก็เป็นหน้าที่ของสํานักงานตํารวจแห่งชาติต้องรีบไปค้นหาความจริงแต่ผมฟังรองโฆษสกสานักงานตํารวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์แล้วไม่ค่อยสบายใจบอกเออนะตรวจสอบแล้วยังตายยังไม่บอดหมอย,ยังไม่ยืนยันแต่หายเมื่อไหร่จะไปแจ้งข้อกล่าวหาผมว่าไม่ต้องพูดเขาตาบอดซึ่งอาจจะเกิดจากเจ้าหน้าที่หรือเกิดจากไหนแล้วเ่ยเราก็ต้องเห็นใจเขา ไม่จําเป็นต้องไปถแถลงข่าวบอกว่าหายเมื่อไหร่เดี๋ยวเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาผมว่าไม่ต้องพูดก็ได้มังก็คงไม่มีใครว่าอะไรหรอกครับก็ฝากท่านโฆษกกองบัญชาการตรํารวจนครบ,บานท่านพลตํารวจตรีปริยะนะครับก็ฝากครับไม่ต้องพูดนะเพราะว่าอะไรพระพูดแล้วมันก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านในทางลบโดยเฉพาะคนที่ต่อต้านตํารวจท่านก็บอกว่า,าตรวจสอบแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ยืนยันว่า บอร์ดหรือเปล่าท่านไม่ต้องไปพูดแล้วครับหายเมื่อไรเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่ายิ่งพูดไปมันก็ทําให้คนเกลียดตํารวจมากขึ้นนะครับนะนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยความเคารพด้วยความเคารพนะครับเราไม่จําเป็นต้องพูดครับนะจับผู้ประท้วงวันนี้สามร้อยลายห้าร้อยลายยึดรถวันละสองสามร้อยอะไรต่างๆผมว่าไม่ต้องมาแถลงเราเงียบๆดีกว่ามั้ง นะครับมันไม่ใช่ว่ามาถแถลงแล้วผู้ชุมนุมจะก,กลัวที่ไหนมันไม่มีใครกลัวนะครับเข้าใจไหมฮะนะมันไม่ได้มีใครกลัวไม่ใช่มาถแถลงทุกวันทุกวันทุกวันบอกจับเท่านั้นยึดเท่านี้อะไรมันมีคนกลัวทีว่ไหนไม่มีเพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต้องไปถแถลงตัวเลขการจับกลุมอะไรเงียบๆก็พอแล้วนะคนะุยออขอความเห็นใจประชาชนตำรวจจำเป็นต้องรักษาความ สงบนะเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าที่ต้องทําตามกฎหมายเนื่องจากมีข้อกําหนดห้ามชุมนุมเกิน5คนขึ้นไปห้ามมั่วสุม1ิคนขึ้นไปนะผิดพรบรโรคติดต่อพรบรักษาความสะอาดพรบรจราจรต้องเห็นใจเข้าใจตํารวจนะครับผมว่าพูดอย่างนี้ผมว่าตํารวจดีนะคนก็รักตํารวจแต่ถ้าบอกว่าจับดําเนินคดีทุกตัวบท นะทุกบททุกมาตราโอ้ยนะผู้นำประเทศคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ดำเนินคดีทุกตัวบททุกมาตราขครเฟ็กนิวดำเนินคดีให้ถึงที่สุดรายงานให้ทราบภายใน24ชั่วโมงโอ้โหตั้งศูนย์ปราบฟิกนิวปิดเบือนใส่ร้ายข้าราชการหน่วยงานของรัฐทำให้ประชาชนตกอกตกใจหวาดผวาก็มูลเป็นทศ็ศเราดำเนินคดีนะ ทุกตัวบททุกมาตราโอ้โหฟังแนละดูแล้วมันน่ากลัวมากเลยแต่ปรากฏว่าอะไรไม่มีใครกลัวเลยนะครับอืมนะครับอันนี้ก็เล่าเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังว่าการถแถลงข่าวรัฐบาลบางทีมันอาจจะกลายเป็นการเหมือนอยั่วย,ยุนะคดีพรบคอมคดีความมั่นคงคดีอะไรเยอะแยะ,ยะไปหมดอะ่ะมาตราร้อยสิบสองบ้างอะไรบ้างเยอะแยะ,ยะ,ยะไปหมดนะนะครับมีกฎหมายที่จะมาเล่นงานประชาชนเยอะแยะ,ยะ,ยะมาก จนประชาชนแรกๆก็กลัวพอนานๆเข้าว่าโอ้โหคขู่กูมานานแล้วนะอะไรก็จับอะไรก็จับเหมือนป้าเป้าใครบอกนะอะไรก็จับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับอะไรก็จับพูดคำก็จับสองคำก็จับนะแรกๆประชาชนก็อาจจะกลัวพอนานเข้าไปโอ้โหนะไม่กลัวแล้วประชาชนเริ่มดื้อยาแล้วแต่ที่แต่ที่ผมกราบเรียนต่อพี่น้องประชาชนก็ไม่ไดายุยงไปส่งเสริมให้ท่านทำดีกลัมา